สวัสดีครับ โควิดเนี่ยมันมีผลต่อสมองของเราด้วยนะครับ เพราะว่า มันมีเหตุผลหลายๆอย่างนะฮะ แล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าคนที่เป็นโควิดเนี่ยเราเจอแล้วนะครับว่าเดี๋ยวนี้ ต่อให้เป็นน้อยๆนะครับ อาการไม่เยอะก็มีผลระยะยาวต่อสมองได้นะครับ อันนี้เป็นที่งานวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันน่ากลัวพอสมควร การไม่เป็นเนี่ยดีที่สุด แต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็ จะต้องมากังวลกับเรื่องพวกนี้อีกนะครับผมจะเล่าเรื่องนี้คร่าวๆให้ฟังแล้วกัน อันนี้คลิปนี้จะไม่ได้จะไม่ได้แปะลิงก์เรื่องงานวิจัยนะครับ เพราะว่าผมอ่านมาจากหลายๆที่มากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเอางานวิจัยพวกนี้มาต่อๆกัน แล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับโควิดเนี่ย บางท่านนะครับ หายแล้วแต่ว่ามีอาการที่คิดไม่ออกนะครับ หัวมันตื้อๆหาคำไม่ได้นะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าเป็น brain fog นะครับ fog ที่แปลว่าหมอกนะครับ ก็คือเหมือน มันมันมีหมอกมาบังความคิดเราทำให้เราคิดโน่นคิดนี่ไม่ออกนะครับ แทนที่ปกติเราเป็นคนที่ กระฉับกระเฉงฉับไวในความคิดเราคิดอะไรเราก็คิดออกนะครับ มีไอเดียดีๆ หรือว่าเรา ทำอะไรที่เราใช้ความคิดเยอะๆมันก็จะแล่นนะครับ แต่ว่าคนพวกนี้ก็จะคิดเอ๊ะไม่แน่ใจ ไม่รู้จะทำยังไง เอ๊ะ เมื่อกี้เราคิดอะไรอยู่นะ เราลืมไปแล้ว หรือเรากำลังจะพูดอะไรเราลืมนะฮะ หรือว่า เราคิดไอ้คำคำนี้แต่มันติดปากคิดไม่ออก ติดอยู่นิดๆน่ะ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วหงุดหงิดมากเลยนะครับ ที่ทำแล้วมันคิดไม่ออกแบบนั้นนะฮะ เขาเจอว่าในคนกลุ่มนี้เนี่ยมันมีการอักเสบของร่างกาย แล้วก็มีการอักเสบในสมองนะฮะ ต่อให้โควิดมันเป็นน้อยก็ตามนะครับ คือเวลามันเข้าไปในสมองก็จะก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆขึ้นมาได้นะครับ โดยที่บริเวณที่เข้าไปยุ่งย่ามเกี่ยวกับสมองของเราเนี่ย ก็เจอว่าสมองส่วนการ คิดความทรงจำเนี่ยมันโดนโควิดเนี่ยจัดการไปด้วยนะครับ สมองส่วนรับรสรับกลิ่นก็โดนไปด้วยนะครับ มันโดนไปถึงระดับเส้นประสาทสมองนะครับต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็มีมีผลเหมือนกันนะฮะ แล้วที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าเขาเจอว่าเวลาที่เจาะเลือดหาสารต่างๆ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ โรคความจำเสื่อมระยะยาว หรือที่เราคงได้ยินกันเป็นโรค dementia โรคอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยนะครับ ในระยะยาวเนี่ยเขาเจอว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับ ทีนี้ระยะยาวเราก็จะต้องดูกันต่อไป เพราะว่าโรคโรคนี้มันก็เพิ่งจะผุดขึ้นมาตอนปี สองพันสิบเก้า ถูกไหมครับ แต่ว่าระยะยาวที่ยาวกว่านั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปแต่เขากังวลนะครับ ว่าอาจจะเป็นไปได้ เนื่องจากว่าขนาดอาการน้อยๆเนี่ยก็ยังเจอว่ามีภาวะพวกนี้อยู่เลยนะครับ ที่อเมริกาเราก็เจอว่าคนไข้ที่เป็นโควิดที่อาการไม่เยอะคือรักษาตัวเองที่บ้านนะฮะ ที่นี่ไม่ต้องไม่มีโรงพยาบาลสนามนะครับ คือรักษาเองที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็มีอาการแบบนี้หลงเหลืออยู่เป็นเดือนๆนะครับ อยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ก็เป็นอย่างนั้น แล้วมันไม่มีการรักษาเฉพาะอะไรชัดเจนที่เราจะให้ได้นะครับ ก็คือจะต้องดูต่อไป เราจะต้องมาฝึกความคิด ฝึกการคิดการอ่าน ฝึกสติอะไรใหม่หมดอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับคนเรามาเริ่มเดินหัดหัดเดินใหม่ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย มันก็น่าน่ารำคาญน่าโมโหเหมือนกันเวลาที่เราเป็นขึ้นมาถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้ มันก็มี คนเอ่อมีมีจริงๆมันมีงาน autopsy อย่างหนึ่งก็ autopsy ก็คือการผ่าพลิกศพชันสูตรในคนที่เขาเป็นโควิดนะครับ อันเนี้ยก็มีงานวิจัยออกมาชิ้นหนึ่งเขาผ่าสมองของคนที่เสียชีวิตด้วยโควิด น่าจะประมาณ สิบแปดสิบเก้า คนเท่านี้เท่านั้นนะผมจำชัดไม่ได้นะครับ เขาก็เจอว่า ไอ้สมองพวกส่วนพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันเกิด การได้รับออกซิเจนลดลงแล้วมันเสียนะฮะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วในบางคนเนี่ยก็ ผลข้างเคียงทางสมองต่างๆเนี่ยมันมีอย่างอื่นเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร ไอ้ไวรัสตัวนี้เนี่ยมันชอบจับกับเอนไซม์ซึ่งเป็นตัวรับชนิดหนึ่ง เอนไซม์ตัวนั้นก็คือ angiotensin converting enzyme ทูนะครับหรือ เอ ซี อี ทู นั่นแหละครับ มันอยู่อยู่ตามหลอดเลือดนะฮะในสมองเนี่ยมีหลอดเลือดเยอะเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหมฮะถ้าเชื้อไวรัสมันเข้าไปตรงบริเวณหลอดเลือดตรงนั้นมันอาจจะก่อให้เกิดการอักเสบนะครับเกิดการอักเสบในสมองแล้วก็ถ้ามันไปอยู่ในบริเวณที่เราไม่อยากให้มันอยู่เช่นมันเข้าทางจมูกเราได้เข้าทางตาเข้าทางอะไรอย่างเงี้ยได้คือตรงโพรงจมูกด้านบนเรานะครับมันจะมี เส้นประสาทในการรับกลิ่นหรือที่เรียกว่าเป็น olfactory bulb นะครับตรงนั้นเนี่ยเชื้อมันชอบมันเข้าไปตรงนั้นนะฮะก็อาจจะทำให้เกิดการที่มันทำลายตรงส่วนนั้นไปได้นะครับแล้วก็เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมานะครับ olfactory bulb ของเราตรงนี้มันอยู่ติดกับสมองส่วนหน้าตรงตรงนี้เลยนะครับสมองส่วนแรกเนี่ยเราจะเรียกเป็น frontal lobe นะครับซึ่งจะมีหน้าที่สำคัญในการที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนะการควบคุมตัวเองนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ ถ้ามันลึกเข้าไปอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการมีสติความคิดต่างๆของเรานะครับแล้วก็มันอยู่ติดกับวงจรแข่งวงจรที่ใช้ในความจำด้วยนะครับซึ่งมันทุกๆอย่างมันอยู่ติดๆกันไปหมดเลยครับอาจจะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็เข้าไปข้างหลังเรานะครับซึ่งเขาก็เจอ ในในคนที่ตายไปแล้วเจอมีอยู่สามคน สองสาม คนเนี่ยเจอว่ามีไวรัสอยู่ตามบริเวณต่างๆเช่นบริเวณตรง olfactory node olfactory bulb ตรงนี้นะครับ frontal lobe ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตรงก้านสมอง อ่าก้านสมอง ก็มีมีหลายส่วนสำหรับคนที่เรียนแพทย์มาหรือว่าเรียนสายวิทย์มาอาจจะเคยได้ยินคำว่า medulla oblongata นะครับตรงนั้นซึ่งเป็นศูนย์รวมของการหายใจการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนั้นได้อันนี้เจออยู่สามเคสนะครับที่เจอแต่ว่า ก็ส่งก็เป็นการบอกเราได้นะครับว่าเชื้อโควิดมันไปถึงสมองเลยเฮ้ยนะฮะมันไม่ได้อยู่แค่ว่าปอดแล้วอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ในปอดในเส้นเลือดตรงนี้มันแต่มันขึ้นหัวเลยนะครับ อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เรากังวลนะครับว่าในอนาคตจะมีปัญหาไหมนะเหตุผลที่เรากังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราย้อนไปในสมัยก่อนที่มี ไข้หวัดสเปนอะ Spanish flu ระบาดตอนช่วงนั้นเนี่ย ใครเคยดูสารคดีคงจะจำได้ว่า ถัดจาก Spanish flu มาเนี่ย ผ่านไปในคนที่เคยเป็นมาก่อนอ่ะเขาเป็นพาร์กินสันมากขึ้น นะฮะพาร์กินสันก็คือคนที่อาจจะมีอาการที่หยิบจับอะไรไม่สะดวกแล้วมีอาการมือสั่นนะครับมืออาจจะสั่นแบบอย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะเริ่มจากข้างเดียวแล้วมันเป็นมากๆก็เป็นสองข้างแล้ว หน้าก็อาจจะแสดงสีหน้าไม่ได้บางคนก็มีหัวสั่นๆด้วยนะครับแล้วก็มีอาการอะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพาร์กินสันก็จะมีอยู่หลาย หลายรูปแบบนะฮะทีนี้ ก็เราก็กังวลกันแล้วสิครับเพราะว่าถ้าถ้าเกิดโคโรนาไวรัสเนี่ยโควิด สิบเก้า มันขึ้นสมองได้แล้วมันไปทำอันตรายต่อต่อสิ่งพวกนี้ได้เนี่ยเรายิ่งเราเจาะเลือดมาเราเจอว่าเฮ้ยมันมีตัวผลเลือดบางอย่างที่บ่งบอกว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยในอนาคตเราจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มมีอาการที่รู้สึกมันบางคนก็อ่ะอย่างเอาเอาเคสที่ผมเจอเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ไปเล่าเคสของคนอื่นเคสที่ผมเจอเนี่ยก็บางคนหายแล้วรู้สึกว่าหงุดหงิดกับตัวเอง อ่ะไม่รู้ทำไมหงุดหงิดบางคนก็รู้สึกมันมันคิดอะไรไม่ออกมันเพลียนะฮะพอพอจะคิดเรื่องนึงมันเหมือนกำลังจะคิดกันคิดจะออกจะออกแล้วมันไม่ออก หรือตอนมาหาผมเนี่ยเขาคุยบอกว่าเขามีอาการที่จะมาบอกนะเขาแต่แต่เขาจำไม่ได้เขาเขียนเขาโชคดีเขาเขียนมาไม่งั้นเนี่ยเขาจำจำไม่ได้เลยว่าเนี่ยเขาจะถามอะไรผมนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเขียนออกมาแล้วโชคดีเขาเขียนโอเคฮะเราก็เห็นอ๋ออ๋อเขาจะถามแบบนี้นะแต่เขาบอกว่าเขาหงุดหงิดมากเลยว่า เขาอาการก็ไม่ได้รุนแรงนะตอนเป็นก็คือให้ มาถึงห้องฉุกเฉินเราก็ให้อ่าแอนติบอดีค็อกเทลให้เสร็จปุ๊บกลับบ้านทุกอย่างดีหมดนะหายดีแต่ว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันไม่กลับมาเหมือนเดิมมันมันต่างไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะฮะหรือบางคน ไม่ได้ไม่ได้ได้แอนติบอดีค็อกเทลก็กินแต่พาราอยู่ที่บ้านนี่แหละครับกินแต่พาราแล้วก็ไม่ได้อาการหนักก็มีมีน้ำมูกจาม ไอไอนิดหน่อยนะฮะไม่ได้ลงปอดไม่ได้เหนื่อยอะไรจนต้องมานอนโรงพยาบาลก็มีอาการอย่างนี้เหมือนกันนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการรักษาเลยก็ยังมีอาการพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับส่วนคนที่รักษาในโรงพยาบาลใน ไอ ซี ยู นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอาการพวกนี้มันจะเยอะกว่าคนทั่วไปนะครับ นี่ก็เป็นอันนึงซึ่ง อยากจะมาบอกว่า โควิดเนี่ยมันมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดแล้วมันมีอีกหลายๆอย่างที่เรายังไม่ทราบเลยนะครับแล้วตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ ผมค่อนข้างกังวลเพราะว่าเวลาที่มันเป็นกลุ่มอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยเราไม่มีการรักษาเฉพาะนะฮะ ไม่มีการรักษาเฉพาะมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับยกเว้นว่าเราจะให้เขา ฝึกความคิดฝึกความจำฝึกการพูดทุกๆอย่างใหม่หมดฝึกอยู่เรื่อยๆจะได้มีสมองส่วนอื่นเข้ามาทำงานทดแทนส่วนที่มันทำงานไม่ได้หรือว่าเสียไปจากตัวไวรัสนะฮะ ยาอะไรพวกนี้มันมันมีเหมือนกันยาแต่ว่าเราก็ไม่รู้มันจะได้ผลจริงหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่สมองของคนเรามันเสื่อมเนี่ยมันมีหลายสาเหตุอัลไซเมอร์เนี่ยมันเสื่อมจากกลไกหนึ่งนะครับโรคสมองเสื่อมชนิดอื่นก็มีกลไกอื่นๆเช่นกันส่วนยาเนี่ย มันจะไปทำงานทุกกลไกมันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาอยู่นะฮะแล้วถ้าเกิดว่า สมองของเราเนี่ยมันเสียจากโควิดแล้วมันใช้กลไกไหนในการที่เราจะรักษาได้ล่ะยารักษาอัลไซเมอร์มันใช้กลไกอันหนึ่งแล้ว ถ้าเราจะเอามารักษาความจำเสื่อมจากโควิดนี่มันต้องใช้กลไกไหนนะ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเราไม่รู้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรกับคนพวกนี้เวลาที่เขาเป็นขึ้นมานะครับก็ต้อง ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะมีวิธีอะไรอย่างอื่นไหมนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเวลาแนะนำคนไข้กลุ่มนี้ก็บอกว่า มันไม่มียามันมันใช้อะไรไม่ได้หรอกสิ่งที่เราก็จะต้องทำเลยนะตอนนี้คือ หัดใช้ความคิดบ่อยๆนะครับหัดจำคำศัพท์หัดหัดท่องเหมือนกับพูดหัดพูดใหม่อ่ะอย่างนั้นเลยนะครับทำบ่อยๆจนกระทั่งเออเริ่มทำเริ่มทำได้นะครับนี่มันเป็นวิธีเดียวส่วนคนที่ไม่ได้กลิ่นสักทีเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเหมือนกับมาหัดดมกลิ่นใหม่ดมทุกๆกลิ่นค่อยๆพิจารณาไปทำบ่อยๆอะไรเงี้ยจนจมูกมันเริ่มฟื้นอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำได้เท่านี้นะครับคือเราไม่มีอย่างอื่นแล้วแล้วตรงนี้ผมก็ค่อนข้างกังวลเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็มาคุยให้ฟังคร่าวๆเท่านี้นะครับใครมีคำถามแล้วก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ